มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สั่งอพยพด่วนอ่างเก็บน้ำแตกนะคะ วันที่ ยี่สิบหก กันยายน Facebook กองทัพภาคที่สอง เผย ภาพอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกร และประกาศแจ้งเตือนของจังหวัดนครราชสีมานะคะ อ่างเก็บน้ำแตกโดยมีการระบุข้อความเอาไว้ว่า ประกาศด่วนอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรแตกแล้ว พี่น้องโคราชพระทองคำ ด่านขุนทด โนนไทย โนนสูง พิมาย รีบขนของหนีขึ้นที่สูงด่วน อ่างลำเชียงไกรล่างจะต้องระบายน้ำเพิ่มอีกมากนะคะ ตั้งแต่วันนี้ จึงขอให้อำเภอด้านท้ายอ่าง ซึ่งมีตั้งแต่อำเภอโนนไทย อำเภอโนนสูง อำเภอเมือง พิมาย และลงไปนะคะ แจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ริมน้ำแล้วก็ลุ่มต่ำ ให้เก็บทรัพย์สินสิ่งของที่จำเป็นเอาขึ้นไว้บนที่สูงกว่าที่เคย ระวังติดตามมวลน้ำไหลเชี่ยวแรง แจ้งให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้อย่างทั่วถึง ขอให้ติดตามและปฏิบัติตามคำแนะนำ กรณีการอพยพ แจ้งขอให้ไม่ต้องห่วงทรัพย์สิน แต่ควรจะห่วงชีวิต ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจและก็ฝ่ายปกครอง จะมีการลาดตระเวนตรวจตาป้องกันผู้ฉกฉวยโอกาสขโมยลักทรัพย์สิน ขอขอบคุณกองทัพภาคที่สอง และขอขอบคุณสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ